สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่มีชื่อเรื่องว่า ลักษณะและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต Part ที่หนึ่ง โดยผู้สอนนะครับ คุณครูวิชัยปาทาน หรือคุณครูยูนัทนะครับ ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต โลกของเราเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตต่างๆ จำนวนมากมายนับล้านชนิด นักวิทยาศาสตร์ได้จำแนกสิ่งมีชีวิตไว้หลายกลุ่ม เช่น กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ สิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่ม ต่างอาศัยอยู่ร่วมกันทุกบริเวณบนโลก แตกต่างกันไปในแต่ละบริเวณที่มีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน ลักษณะและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะครับจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆด้วยกัน คือ กลุ่มที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ กลุ่มที่สอง สิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในส่วนของกลุ่มที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ ผมก็คือสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์กันนะครับ สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ เมื่อเราสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราที่บ้าน โรงเรียน หรือในท้องถิ่น จะพบสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด อาจจัดจำแนกเป็นกลุ่มแบบง่ายๆได้ โดยดูลักษณะภายนอกเช่น ลักษณะภายนอกของพืชนะครับ เช่น ราก ลำต้น ใบ ดอก และก็ผลนะครับ ซึ่งในผลเนี้ยอาจจะมีเมล็ดอยู่นั่นเอง ต่อมาลักษณะภายนอกของสัตว์นะครับ ก็จะมีตา หู จมูก ปาก ขา และก็เท้านะครับผม ซึ่งลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันของพืชและสัตว์นะครับ จะช่วยให้พืชและสัตว์ดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมต่างๆได้อย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตามนะครับผมในธรรมชาตินะครับ ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมายที่มีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกัน จากที่เราเคยพบเห็นหรือรู้จัก การจำแนกสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ การจำแนกสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ โดยเราจะใช้เกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกณฑ์ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเกณฑ์ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็นสองข้อย่อยนะครับ คือ หนึ่งจุดหนึ่ง การมีส่วนประกอบของราก ลำต้น ใบ ดอก และผลนะครับ ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้นะครับ จะถูกจัดเป็นกลุ่มของพืชนะครับ ลักษณะก็จะเป็นดังภาพนี้เลยนะครับผม หนึ่งจุดสอง ครับ การมีอวัยวะต่างๆ เช่น ตา หู จมูก ปาก ขา และเท้า ปีก หาง ครีบ อวัยวะต่างๆ เหล่านี้นะครับ จะถูกจัดเป็นกลุ่มของสัตว์นะครับผม อ่า ลักษณะก็จะเป็นดังภาพนี้เลยนะครับผม สอง เกณฑ์การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็นสองข้อย่อยนะครับผม สองจุดหนึ่ง การสร้างอาหารด้วยตัวเอง ในกลุ่มพืชนะครับ จะใช้ใบสีเขียวที่แผ่กว้างนะครับ ที่มีคลอโรฟิลล์ช่วยรับแสงจากดวงอาทิตย์ มาใช้ในการสร้างอาหารนั่นเอง ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งใบจะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งสีเขียวตัวนี้แหละครับ ก็คือตัวคลอโรฟิลล์ที่ช่วยรับแสงจากดวงอาทิตย์มาสร้างอาหารนะครับผม ในกลุ่มสัตว์นะครับ จะไม่มีคลอโรฟิลล์จึงไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง ต้องกินพืชและสิ่งมีชีวิตเป็นอาหาร สองจุดสอง การเคลื่อนที่ด้วยตัวเอง ในกลุ่มพืชนะครับ จะไม่สามารถเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งด้วยตัวเองได้นะครับ ดังภาพนี้นะครับ ผมก็เป็นภาพต้นสนสามใบนะครับ ที่ยืนต้นอยู่กับที่นะครับ ในกลุ่มสัตว์นะครับ สามารถเคลื่อนที่เพื่อไปหาอาหารหรือหลบหลีกศัตรูได้ ภาพแรกนะครับ ก็จะเป็นภาพที่เสือวิ่งไล่จับเหยื่อในขณะที่วิ่งหนีอยู่ ส่วนภาพที่สองนะครับ จะเป็นภาพยีราฟนะครับ ที่กำลังยืดคอตัวเองนะครับ กินใบไม้นั่นเอง สรุปเนื้อหาของการเรียนในวันนี้นะครับ สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์สามารถจำแนกได้โดยใช้เกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกณฑ์ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิต กลุ่มพืช มีส่วนประกอบของราก ลำต้น ใบ ดอก และผล ส่วนกลุ่มสัตว์ มีอวัยวะต่างๆ เช่น ตา หู จมูก ปาก ขา เท้า ปีก หาง ครีบ สอง เกณฑ์การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ในกลุ่มพืช มีคลอโรฟิลล์ช่วยรับแสงจากดวงอาทิตย์มาใช้ในการสร้างอาหาร ไม่สามารถเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งด้วยตัวเองได้ ส่วนกลุ่มสัตว์ไม่มีคลอโรฟิลล์จึงไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินพืชและสิ่งมีชีวิตเป็นอาหาร สามารถเคลื่อนที่เพื่อไปหาอาหารหรือหลบหลีกศัตรูได้เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยสำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ นักเรียนพอจะเข้าใจในเรื่องสิ่งมีชีวิตของกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์กันแล้วใช่หรือไม่ อ่ะถ้าเข้าใจกันแล้วเรามาทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันดีกว่าคำอธิบายของกิจกรรมนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องจากชุดคำถามดังต่อไปนี้คำถามชุดที่หนึ่งการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์โดยใช้เกณฑ์ทั้งหมดกี่ข้อ A หนึ่งข้อ B สองข้อ C สามข้อ D สี่ข้อคำตอบก็คือข้อ B สองข้อนั่นเองคำถามชุดที่สองนะครับก็คือภาพใดต่อไปนี้แตกต่างจากพวกนะครับ A B C และ D คำตอบของคำถามชุดที่สองก็คือข้อ C นั่นเองนะครับซึ่งภาพ A B และ C นะครับถูกจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์นะครับส่วนภาพ C นะครับก็คือถูกจัดอยู่ในกลุ่มของพืชนั่นเองคำถามชุดที่สามนะครับผมถ้าใช้ลักษณะการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตเป็นเกณฑ์สิ่งมีชีวิตข้อใดจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับต้นกล้วย A ผึ้ง B มะลิ C นกแก้ว D วัวคำตอบของคำถามชุดที่สามก็คือข้อ B ครับผมเป็นมะลินั่นเองซึ่งสิ่งมีชีวิตที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวของต้นกล้วยนะครับซึ่งต้นกล้วยเนี้ยถูกจัดอยู่ในกลุ่มของพืชนั่นเองและมะลินั้นก็จัดอยู่ในกลุ่มเดียวของต้นกล้วยนะครับผมส่วน A C และ D นะครับผมถูกจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์นะครับผม คำถามชุดที่สี่ ถ้าใช้การสร้างอาหารด้วยตัวเองของสิ่งมีชีวิตเป็นเกณฑ์ ข้อใดจัดจำแนกได้ถูกต้อง ตารางนะครับจะแบ่งออกเป็นสองช่องนะครับ คือช่องแรกสามารถสร้างอาหารได้เอง ส่วนช่องที่สองไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะ เรามาดูข้อ A ครับผม ข้อ A แหน กบ ข้อ B ผึ้ง มะลิ ข้อ C กระบองเพชร หูกวาง ข้อ D ดาวทะเล ดาวเรือง คำตอบของคำถามชุดที่สี่ก็คือ ข้อ A นั่นเอง แหนถูกจัดอยู่ในกลุ่มของพืชนะครับ สามารถสร้างอาหารได้เอง ซึ่งอยู่ถูกช่องนะครับผม ส่วนกบถูกจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์นะครับ ซึ่งไม่สามารถสร้างอาหารได้เองก็อยู่ถูกช่องเหมือนกัน มาดูข้อ B ว่าผิดตรงไหน ผึ้งนะครับ ถูกจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ ซึ่งไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง แต่อยู่ในช่องของสามารถสร้างอาหารได้เอง อันนี้ถือว่าผิดนะ ส่วนมะลิถูกจัดอยู่ในกลุ่มของพืชนะครับ สามารถสร้างอาหารได้เอง แต่อยู่ในกลุ่มของกลุ่มที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง อันนี้ถือว่าผิดเหมือนกัน ต่อมาข้อ C กระบองเพชร กระบองเพชรจัดอยู่ในกลุ่มของพืชนะครับ สามารถสร้างอาหารได้เอง ก็ถือว่าอยู่ในช่องของสามารถสร้างอาหารได้เอง อันนี้ถูกต้อง ส่วนหูกวางจัดอยู่ในกลุ่มของพืชนะครับ สามารถสร้างอาหารได้เองนะ แต่ดันอยู่ในช่องของไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง อันนี้ถือว่าผิด ต่อมาข้อ D ดาวทะเล ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์นะครับผม ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะ แต่อยู่ในช่องของสามารถสร้างอาหารได้เอง อันนี้ก็ถือว่าผิด ส่วนดาวเรือง ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของพืชนะครับผม อันนี้สามารถสร้างอาหารได้เองนะครับผม แต่อยู่ในช่องของไม่สามารถสร้างอาหารได้เองก็เลยผิดไปนั่นเอง คำถามชุดที่ห้านะครับ ดาวทะเล ดาวเรือง หูกวาง จากข้อความข้างต้น ข้อใดต่อไปนี้จัดเรียงกลุ่มได้ถูกต้อง ข้อ A กลุ่มสัตว์ กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ ข้อ B กลุ่มสัตว์ กลุ่มพืช กลุ่มพืช ข้อ C กลุ่มพืช กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และข้อ D กลุ่มพืช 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 คำตอบของคำถามชุดที่ห้าก็คือ ข้อ B นั่นเองครับผมก็คือกลุ่มสัตว์กลุ่มพืชและกลุ่มพืชนะครับผมซึ่งดาวทะเลถูกจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์นะครับส่วนดาวเรืองถูกจัดอยู่ในกลุ่มของพืชและหูกวางนั้นถูกจัดอยู่ในกลุ่มของพืชนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ part แรกของเรานะครับเรื่องสิ่งมีชีวิตของกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์นะครับ ไว้ ครั้งต่อไปนะครับเราจะมาเรียนใน part ที่สองนะครับก็คือเรื่อง สิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย